เสื้อผ้าที่เราเห็นหลายๆ คนอาจจะมองว่ามันก็คล้ายกับเสื้อผ้าแฟชั่นทั่วไป แต่จริงๆเราเป็น sustainable fashion นะ เสื้อผ้าทุกตัวของเราทำมาจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ recycled textile ไม่ได้ผ่านการฟอกย้อม หรือว่าไม่ได้มีการปลูกฝ้ายใหม่ ผมว่านี่คือเสน่ห์และคุณค่าของ Brand CIRCULAR ที่แตกต่างจาก Brand ทั่วไป เพราะว่าเราเอาสิ่งที่คนมองไม่เห็นคุณค่ามันแล้ว หรือสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าไม่มีมูลค่าแล้ว เอากลับมาให้มันมีคุณค่าใหม่ แล้วทำเสื้อผ้าให้ทุกคนได้สวมใส่กัน สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ เป็นเจ้าของ Brand CIRCULAR วันนี้เราอยู่กันที่ตึก CIRCULAR สยามสแควร์ซอยสองครับ CIRCULAR ก็เป็น Brand Sustainable Fashion ครับ ก็คือเสื้อผ้าเราเนี่ยมันผลิตจากวัตถุดิบรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ผ่านการฟอกย้อม ลดขั้นตอนในการผลิต ลดการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์ ที่มาที่ไปของ Brand CIRCULAR คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาทำ เอส ซี Grand ในช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วคราวนี้เราเห็นว่าลูกค้าแล้วก็หลายๆ คู่ค้าเนี่ยเขายังไม่เข้าใจว่าผ้ารีไซเคิลหรือว่าเสื้อผ้ารีไซเคิลเนี่ยเป็นยังไง มีจุดเด่น มีเสน่ห์อย่างไรบ้าง เราเลยตั้งใจทำ Brand CIRCULAR มาเพื่อสื่อสารว่าผ้าที่ผลิตจากวัตถุดิบรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ผ่านการฟอกย้อมอ่ะมันสามารถนำมาดีไซน์แล้วใส่ได้ในชีวิตประจำวันทุกวัน ตัวนี้มันเป็นสี Jelly in Landfill คนอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับว่ามันจะมีการทิ้งเสื้อผ้าเก่าไปในทะเลทรายในประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ Jelly Landfill ก็ย่อมาจากว่าถึงแม้มันจะถูกทิ้งในทะเลทรายก็ตามเนี่ยมันก็ยังมีเสื้อผ้าที่สวยอยู่ บางคนก็สามารถเก็บไปขายต่อได้ หรือว่าบางคนก็สามารถนำกลับไปใส่ต่อได้ สีนี้ก็เลยสื่อถึงว่าแบบความสวยงามในกองขยะอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าจุดเด่นของเราก็คือความไม่เท่ากันของเฉดสีอะครับบางตัวอาจจะจุดสีฟ้าเด่น บางตัวจุดสีเขียวเด่น บางตัวจุดสีแดงเด่นอะไรเพราะว่าเฉดสีมันทำมาจากพวกขยะแฟชั่นเนาะขยะสิ่งทอ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเศษผ้าจากโรงงานนี้ที่มาจะต้องเป็นเฉดแพนโทนนี้ตลอด ที่เรามีการพูดว่า customer collaboration ก็คือลูกค้าทุกคนเวลามาซื้อเสื้อผ้า CIRCULAR ครับเขาก็สามารถนำเสื้อยืดในตู้เสื้อผ้าเขาที่เขาไม่ได้ใส่แล้ว หรือว่าเริ่มขาดแล้ว ก็สามารถนำมาโยน แล้วก็บอกทางพนักงานที่หน้าร้านเรา เขาก็จะเก็บเป็นข้อมูลในการแลกส่วนลดในแต่ละครั้ง ส่วนเสื้อผ้าพวกนี้เราก็จะมีการนำไปรีไซเคิลผสมเป็นส่วนหนึ่งในวัตถุดิบสำหรับคอลเลคชันถัดไปของทาง CIRCULAR อันนี้ก็เป็นรองเท้า Mango Mojito for CIRCULAR นะครับ อันนี้เราก็เอาสี Jelly Landfill สีของเสื้อ แต่ว่าอันนี้มาทำกับทาง Brand Mango Mojito ทั้งเชือกมันกับทั้ง upper หนังหน้ามันก็เป็นสี Jelly Landfill หมดเลย วันนี้ก็เป็น collaboration ครับกับทาง Brand Salvage Work กางเกงยีนแต่ละตัวหรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตแต่ละตัวที่เราทำกับเขาเนี่ยก็จะเห็นว่าจุดสีของมันแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่าเราเอาเศษผ้ายีนที่เหลือจากกระบวนการผลิตของเขาในแต่ละคอลเลคชันมาทำเป็นกางเกงยีนตัวใหม่แจ็คเก็ตยีนตัวใหม่ สำหรับ แอล ซี เอ มันย่อมาจาก Life Cycle Assessment นะครับ ก็คือการคำนวณวัฏจักรวงจรชีวิตของสินค้า ตั้งแต่เป็นไฟเบอร์เลยจนมาถึงเป็นสินค้าสำเร็จรูปเนี่ย มันมีการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์เท่าไหร่ มันมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำสะอาดไปเท่าไหร่ แล้วเทียบกับวัตถุดิบที่มันเป็นวัตถุดิบทั่วไปเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้าง นั่นคือจุดที่แบบเรามีการทำป้าย tag ให้ลูกค้าได้เช็ค Impact อะไรอย่างเงี้ยครับว่าลูกค้ามีส่วนร่วมในการช่วยลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน water หรือว่า energy หรือว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู ที่เป็นส่วนหนึ่งของ climate change อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือ key point ของทาง CIRCULAR ที่เราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจว่าเราทำจริงแล้วตั้งใจเป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมจริง เป้าหมายของทาง CIRCULAR คือเราอยากสร้างแรงบันดาลใจนะเราให้ลูกค้าทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็ช่วยกันส่งมอบสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนในรุ่นถัดไป คนหรือว่าหลาย ๆ Brand เนี่ยเห็นว่า CIRCULAR สามารถทำได้ มันก็จะมี Brand Sustainable Fashion เกิดเยอะขึ้น CIRCULAR เป็นแค่แบบส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับอุตสาหกรรมแฟชั่นในส่วนนี้ ก็สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ for the planet นะครับ นอกจากเราทำกำไรแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในการส่งต่อหรือว่าสร้างผลกระทบที่ดีต่อสังคมครับ เพราะฉะนั้นการเข้าร่วมกับองค์กร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ for the planet นะครับ ก็คือทุกรายได้ที่เราขายได้ในแต่ละปีครับ สมมติเราขายได้ หนึ่งพัน บาทในปีนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน บาท ก็จะถูกมอบให้กับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในต่างประเทศที่เขาทำเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ลูกค้าทุกคนได้เห็นว่าเสื้อผ้าที่มันผลิตจากวัตถุดิบรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โดยไม่ผ่านการฟอกย้อมเนี่ย มันสามารถถูกดีไซน์ออกแบบเป็นเสื้อผ้าต่างๆ ที่เราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้